เฮ้ยสวัสดีครับ ผมทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่ใน PVP with me มา PVP กัน Ep ที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อ วิเคราะห์การเล่นของ 1ndra นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเออทุกคนอยากเห็น gameplay ของเขาเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะครับ ทางเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นในใต้ด้าน description ให้เนาะและเดี๋ยวในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปนะครับ แป๊บหนึ่งผมหาก่อน โอ้โหหน้ากูเต็มเลย เดี๋ยว <laughs> เซ็นเซอร์เอา อยู่ไหนอะคลิปไหนก็ไม่รู้แป๊บหนึ่งทุกคน คลิปไหนวะ เออ เออวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ผมใส่มั่วไปเลยผมอัดคลิปเยอะนะเนี่ยคนวันนั้นวันที่เท่าไหร่อะสองอาทิตย์ก่อนมั้งแต่มันมีคลิปหนึ่งเสียครับทุกคนผมโคตรเศร้าเลย delete หัวมันคลิปเสีย เศร้าเลย จริงเศร้าเลยทุกคนคลิปมันเสียเนี่ยอันนี้ก็อีกอันหนึ่งเสียมันเหลือร้อยหกสิบใบก็คือผม รีบไอ้นี่เกินทุกคน ผมรีบเออ ปิดเครื่องเกินจนผมลืมกด ผมรีบปิดเครื่องเกินจนผมลืมกด ปิดจอครับเอ้ยจนผมกดเอ่อเรียกอะไรอะปิดอัดจอทุกคนตอนไหนอะที่ผมเล่นกับ 1ndra ผมมาก่อนเนาะเราจะเอามาวิเคราะห์กันเนาะ ก็ เดี๋ยวผมปิดเสียงตัวเองกัน ที่ไหนล่ะโอเคจะได้ฟังง่ายๆเนาะ ครับทุกคนมาดูที่เกมแรกแต่ก่อนผมยังใช้แพ็กตัวเองอยู่เนาะผมไม่เจอยังไม่เจอแพ็กนั้นโอเค ดูเกมแรกเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมหาก่อน ไหนเอ่ย อ่ามาแล้วทุกคน ดูที่ keystroke ผมนะโอเคผมเตรียมกด pause จุดเลย นี่อะไรอ่ะ debuff ใช่ไหมมันตีไปปุ๊บอ่ะตีตูด ฟืบใช่ไหมอ่ะ 1ndra เขาอ้าวโหโคตรเหลี่ยมเลย poison เต็มเลยสามสิบห้าวินาทีเอ้ยสิบแปดวินาทีครับทุกคนนั้นเขาวิ่งเข้ามาเนาะผมกด A นะเพื่อจะมาทางซ้ายนะอ้าวตัวตรงหน้าเขาพอดีเหรอ ปึ๊บอ่ะผมทะลุตัวนี้ผมพลาดเองผมทะลุตัวเขาครับทุกคนเอามาลองดู ต่อนะฟึบ aim ไปทางไหนวะนะอ่ะเขา aim ไปทางไหนอ่ะเขา aim ผิดเหมือนกันเพราะฉะนั้น ข้อนี้ธรรมดาฟึบอ่ะเขา aim หันมาโดนผมก่อนหรือเปล่าผมน่าจะโดนฮิต ชึบใช่ไหม ตึ๊บอ่ะโอเคที่ตรงนี้ผมกดอะไรกด W ฟึบผมกด potion ให้ต่อผม pearl ไหม pearl เหรอ เล่นอะไรวะนะ อ๋อผมเล่นหลายเกมแล้ว <laughs> ผมขี้ค้านเล่นแล้วเปล่าเกมมาตีปุ๊บ ชึบชึบอ่ะสวยแต่น่าจะตายแล้วทุกคนเอาไม่ตายเฉยสวยงาม speed หมด speed หมด pearl ก่อน speed เออฉลาดมาก เอิบกิน speed pearl ไม่ไปครับทุกคนนี่ผมทำไงผมกด W tab รัวๆเลยเนาะ W tab อินดราก็ W tab อ่ะผม aim อย่างงี้ผมรู้ละแต่ก่อนผม aim อย่างงี้ เมื่อวานผมไปหาข้อมูลมานะมั้ง ก็คือการ aim แบบเมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ แต่ว่าเออหาไม่เจอแล้วอ่ะมันจบเกมอย่างรวดเร็ว การ aim แบบเมื่อกี้อ่ะ ปึ๊บ ปาสลบใส่ตัวเอง <laughs> มันใส่ตัวเองที่ไหนตอนนั้นนะทุกคนผมปายาแล้วใช่ไหม ดูเสียงผมตอนนั้นดิ แป๊บนึง คนโง่ตอนนี้ไอ้สัส โคตรร้องเลยทุกคนโอเคเอาเพอเข้าเลยเหรอทำไมเพอเข้าเอาเอา combo ได้แต่เขาไม่ตีทุกคน มันผิดพลาดเองนี่แหละ อ่ะเขาเพอไปตรงนู้นเนาะ อินดราเพอไปตรงนู้นนะผมกด A รัวเพื่อให้วิ่งเร็วที่สุดใน Minecraft นะนี่ผมวิ่งเข้าไปอ่ะผมกดเปลี่ยนเป็น D แล้วผมโดดปั้งปั้งเอา นี่ดูแล้วดูแล้วเพื่อน นี่แล้วป่าวะ เราต้องมาดูตรงนี้นี่ตอนที่จะตายนี่ ชึบนี่อ่ะนี่ เอาไม่ใช่ดิย้อนไกลๆเกิน เด้อไปนิดนึง นี่เนี่ยไป aim เงี้ยความจริงอ่ะเนี่ยนะทุกคนนะ aim หลุดไปละหนึ่งฮิตนะทุกคนชึบ เนี้ยเขาฮิตโดนเพราะเขามองลงมาใช่ไหมเขามองลงมาหาผมเขาฮิตโดนผมอ่ะผมลอยอะทุกคนเขาตก เราตีโดน เนี่ย แต่ก่อนผมไม่เอา block hit เลยนะทุกคน ชึบอินดราได้ block hit ไม่ดูก่อนชึบ ผมต้องมาจัดไว้ช็อตแล้วเนี่ย มีไม่ block hit block hitting แล้วผมก็ตายเขาเลือดเหลือเท่าไหร่วะ อันนี้เราไม่รู้อ่ะเรามาดู duel เกมที่สองดีกว่าลองเช็คเกมนี้นะทุกคน ยิงไปปุ๊บใช่ไหม ไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ยฉลาดจังวะเติร์ดปุ๊บยิงไปอ่ะอันนี้โดนแน่นอนใช่โดนจริง เหมือนความรู้สึกช้าเพื่อนนี่น่าจะโดนยิงตายเลยเนี่ยชึบอ่ะเราฮิตไปฮิตหนึ่ง fishing rod ไม่โดนเว้ยเฮ้ยกิน grab ฉลาดมากทุกคนผมยิงไม่โดนเลยผมนี่ผมกากจะจัดเลย โอเค อ่ะผมกิน grab เพราะว่าผมจะวิ่งเข้าไปสู้เนาะ อ่ะแต่โดนยิงค่อนข้างพลาดมากๆเลยความจริงแก๊ปเข้าหมดแล้ว แต่ว่าผมไม่สามารถเออผมหลบธนูได้แค่ลูกเดียวไอ้ทุกคน เขาหลบประมาณสิบกว่าลูกอะทุกคนดูนะอ่ะ เนี่ยอ่ะฟึบอ่ะหลอดโดนสวยมากเมื่อกี้น่าจะเข้าฮิตต่อเลยอันนี้ไปเหอะไปไฟก็เลยน่าจะแพ้ ฮะมีหลอดจังหวะสุดท้ายด้วยฮะ play safe มากทุกคนหลอดเนี่ยแล้วหลังนั้นเราฮิตเขาไม่โดนเราฮิตเขาแทบไม่ได้เลย โหผมรู้แล้วแล้วมันมีหลอดตรงตอนสุดท้ายด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเกมที่ผมชนะมีไหม combo ผมไม่ดูผมกาก <laughs> ผมกากกากจริงๆอ่ะเนี่ยธนูผมชนะอยู่มั้งเอ้แต่แต่ตอนนั้นธนูก็ไม่ชนะเนี่ย ว่าอันนี้ชนะไหมอ่ะอันนี้ชนะมาดูกันว่าเป็นยังไง โอ้อันนี้บิว <laughs> ดูดูนี่ก่อนดีกว่า no debuff ตอนท้ายเกมนะ มันก็ยังสู้ไม่ได้นะครับทุกคนนะ โอเคมาลองดูกัน นี่เพิ่งดูดีกว่ามั้งดูไม่ได้ดูเกมที่ชนะก่อนดีกว่าว่าเออเป็นยังไงทำไมถึงชนะกดยังไงอะ step ผม A D A D A D ใช่ไหมนี่ผมเปลี่ยนมาเป็นแบบไม่กระโดดละใช่ไหมน่าจะใช่นะแล้วทีนี้ผมตีผมกดลาวาเลยผมถอยออกจาก range เขาก่อนอ่ะผม combo ได้ผมกิน grab ใหญ่นะอ่ะมีเขาลาวาวางเราไม่โดนเอากากครับทุกคนอันนี้โอเคเขายิงมาหนึ่งดอกอ่ะผมหลอดได้โอเคผมชนะอยู่แล้วเมื่อกี้หลอดได้อันนี้ผมหลอดไม่ได้ผมน่าจะแพ้นะ ในตานี้ไม่ใช่ในตานี้ดิต้องเรียกว่าในแถวนี้อ่ะเนี่ยอันนี้แตกเลย <laughs> ก็เลยแตกแล้วทุกคนคือผมหลอดไม่ได้เขาหลอดโดนสองรอบเลยครับทุกคนแล้วก็มีคนหลอดนะครับทุกคน แกผมเหมือนว่าจะเล่นกับเขาอีกตาหนึ่งไหมเพราะเมื่อกี้ผมเห็น spoil แล้วผมชนะหรือเปล่า accept ไปปุ๊บ เอาผมกดช่องสี่ผมไปจัดเซตมาแล้วเนี่ยผมผมผม play play smart แล้วครับทุกคนผมยิงเลยเนี่ยเปิดมันทำไม่โดนไหมอ่ะโดนสิครับทุกคนแต่ว่ามันแทบไม่มีผลเนาะเขากินยังกินกราฟไม่เสร็จเนาะเรายิงโดนหนึ่งดอกครับสองดอกครับทุกคนสามดอกละสี่ดอกละ เราวิ่งไปปุ๊บใช่ไหม อ่ะอ่ะนี่ตันบล็อกโคตรสวยใช่ไหม ทุกคนผมทำยังไงไงเมื่อกี้นี้ ผมลองหลีกรอไปดูก่อนตอนที่ตันบล็อกเมื่อกี้นี้ ฮึบอ่ะ อันช่วงนี้เนาะนี่เนี่ยเนี่ยตันบล็อกสวยมากเลย นะครับทุกคนปึ๊บวิ่งมากด A ปึ๊บใช่ไหมแล้วไงต่อผมกดอ่ะผมกด D เพื่อหลบธนูแล้วผมกด D เพื่อหลบธนูอีกรอบนึงเอามาดูตรงนี้ตรงนี้ขอโทษนะครับถ้าทุกคนหลายตาไม่ผมพอดอ่ะเนี่ยอ่ะกด D มาปุ๊บอ่ะอินดรามาที่ตัว A นะเขาเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเราชึบอ่ะพยายาม fishing rod โดนไหมอ่ะไม่โดนครับเพราะ fishing rod ว่าอ้าวผิดด้านเลยด้วยซ้ำเพราะว่าอ่ะผมมาบล็อกนี้แล้วผมก็โดดมาฝั่งขวาใช่ไหมเนี่ยแล้วผมก็วางวางบล็อกนี้เลย นั้นเขาวิ่งมาทุกคนเขายังไม่เห็นบล็อกนะเพราะว่ามัน delay ความจริงตรงเนี้ย ผมต้องฮิตโดนแล้วแต่ผมพลาด เขาดันวิ่งมาตันโดนบล็อกพอดีครับทุกคนผมกด A เพื่อลงมาจากบล็อกครับทุกคนแล้วไงต่อตอนนี้ครับทุกคน อยากเขาถอยหลังเพราะว่าเขาตันบล็อกโดนบล็อกตันแหละก็เลยน่าจะกดถอยหลังหรือเขาคิดอะไรอยู่เขาน่าจะอ่อนให้ผมเปล่านี่ผมไม่แน่ใจทำไมเขาถึงกด A เนาะเพราะว่าไม่น่ากด A น่าจะสู้ต่อกับผมเขาน่าจะชนะผมละ ไม่ก็เขาเล่นพลาดก็คือเขาอ่อนให้แหละ ต้องมีอยู่สองกรณีครับทุกคนโอเคนี่เขาวิ่งมากิน grab อ่ะเราตันบล็อกได้สองรอบ จึ๊บอ่ะเราพยายามลาวาแต่ไม่โดนแต่ว่าเราผลักเขาไปลาวาได้ แล้วเราก็อ่ะเขากดน้ำเราต้องยิงโดนแล้วแต่ว่าเขาไม่ตายสุดยอด play safe มากครับทุกคนแล้วก็เขาวิ่งมาต่อเขาตายแล้วแต่เขา play safe อ่ะนี่ผมลาวาสวยมากเลยแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วไอ้โยนลาวาพร้อมกันอ่ะมันกากผมกากลงครับ ช่วยผมด้วยเอ๊ะนี่ผมเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้ครับทุกคน วางบล็อกอุดตัวเองละ เขากิน grab ว่ะทุกคนผมเหลือสามหัวใจผมเลยกิน grab ใหญ่เลยเพื่ออะไรเพื่อจะได้หิวเก้าวินะเพราะรู้ว่าเขาจะหลอดโดนเนี่ยทุกคนเขาฝีมือดีกว่าผมแหละ ช็อตนี้ผมน้ำนะเนี่ยเขาเก็บน้ำช้ามากในสภาพคือช้ามากแหละเก็บน้ำช้าสุดๆจนน้ำไหลไปถึงนั่นนะทุกคน ผมน้ำ อันนี้เล่นเชี่ยมากทุกคนตอนนี้คือผมเล่นกวนเขานะความจริงตอนนี้ผมไม่ได้จะเอาชนะไอ้ตอนที่เอาชนะไม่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 ชนะทุกคนตอนนี้อาจจะชนะหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะนี่ผมเล่นกวนเขาผมอัดผมอันนี้ผมอยากให้โดนลาวามากเลยแต่วันนี้ผมชนะเพราะอะไรมาดูกัน ว่าช็อตเมื่อกี้ทำไมผมชนะนะ ทำไม trade hit ใน no debuff ตาแรกไม่ชนะอันนั้นผมอธิบายแล้วว่ามีฮิตบางฮิตที่ไม่โดนครับทุกคนและเขา block hit นะอันนี้ผมก็ไม่ได้ block hit เหมือนกันแต่ว่าที่ผมชนะเพราะว่าอะไร ดูนะครับเลือดเขาสิบนะตอนนี้เรากิน grab ไปปุ๊บเลือดเราเต็มอยู่แล้วเนาะ เนี่ยเรายิงโดนสิบหกนะ เลือดเท่าเท่ากันสิบเจ็ดกับเท่าไหร่สิบห้าเหรอ เดี๋ยวมีเลือดเขาบอกอยู่หกหกเต็มสิบ มีสี่มีสิบหัวใจ ก็เหลือหกหัวใจโว้เขาเหลือน้อยกว่านิดนึงป่ะเนี่ย ตอนนี้สิบเจ็ด ใช่ไหมเขาแต่เขามี grab นี่ เราก็มี grab ใช่ไหมเดี๋ยวเขายี่สิบแล้วเขาเต็มละโอเค เราก็ยี่สิบสองใช่ไหม เราเลือดเยอะกว่าเขาสองหัวใจนะฮิตไปปุ๊บใช่ไหมเลือดเขาเหลือสิบเจ็ด มาดูฮิตนี้ คือฮิตที่ผมอยากผลักเขาเข้าลาวามากเลยเลือดเหลืออะไรแปดเลือดเราเหลือหนึ่งสองสามสี่สี่จุดห้าสี่จุดห้าคูณสองก็เป็นเก้าครับทุกคน เลือดเราเหลือเก้าเลือดเราเหลือเยอะกว่าเขานิดนึงเอ้ยไม่ดิ เต็มเลยปะวะนี่เต็มเลยดิเลือดเราเหลือสิบเลยเหรอ อ่าเลือดเราเหลือเยอะกว่าเขาปุ๊บใช่ไหม โห เอมเอมไปไหนวะน่ะอ่ะโอเค เฮ้ยแขนตลอดเลยคือ hitbox มันอยู่ตรงตัวนะทุกคนผมจะเกาหัวทำไมล่ะถ้าเกิดมาโดนแขนมันก็จะไม่โดนนะ เนี่ยแต่ผมกลับมาตัวทัน particle ไว้ชิบหายวะดิ ปังหมดจอเลยเลือดเขาเหลือสอง เลือดเราเหลือสี่ สองคือหนึ่งหัวใจนะทุกคนเพราะว่ามันคูณยี่สิบไม่มันคูณสอง คืออย่างเงี้ยยังไงก็ชนะอยู่แล้วแต่ว่าคือเลือดเขาเหลือน้อยกว่าเรานิดหนึ่งด้วยอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยแล้วเขาตายไปเลย นะทุกคน <laughs> โคตรสวยเลยตาเนี้ยคือผมบังลาวาเขาพอดีเอามาลองดู no debuff อีกรอบหนึ่ง โอ้โดน combo เละเลยเพราะอะไรอะ ทำไมช็อตเมื่อกี้โดน combo เละทั้งที่เราอยู่ที่ต่ำกว่าปกติถ้าเราอยู่ที่ต่ำกว่าเราจะโดน combo ได้ยากกว่านะทุกคน เรามาเปิดด้วยสอง combo และเขาตีโดนฮิตเราตรงนี้แต่เราตีเบี้ยว อ่ะเราเข้ามาในระยะเดิมแล้วเขาตีดังโดนเราอยู่เขาตีเราโดนเยอะกว่านะ เขาลงมาละอืม พอเขารู้ว่าเราตีโดนเยอะกว่าเขารู้เหมือนอยากลงมา เราตีโดนเท้าอ่ะถือว่าเป็น hit range ที่ดีอ่ะเห็นนะ hit range ที่ดีจริงด้วยกระเด็นไปไกลมาก ฟึบฟึบฟึบช็อตเนี้ยเราแทบไม่เสียเลือดเลยไม่ใช่เหรอทุกคน เพราะว่าเขาปา pot โดนเราด้วยเมื่อกี้เนี่ยความจริงตอนนี้ผมพลาดตรงไหนผมไม่รู้อะอ่ะผมปา slow mage อันนี้มันเป็น debuff ดิ เมื่อกี้เห็นคนฉลาดไหมทุกคน ผมปายาใส่ตัวเองแล้วผมโดน speed เขาอันนี้อ้าผมไปงัดหัวทำไมไม่รู้ทั้งที่งัดเท้าโดนเยอะกว่า ฉลาดครับทุกคนแล้วก็ตายไปเลยโอเค ทุกคนครับแสดงว่าสิ่งที่ผมต้องแก้คือ <laughs> ผมต้อง aim ไม่ดีกว่านี้แหละหนึ่งเลยคือต้อง aim ดีกว่านี้นี่ข้อที่หนึ่งนะทุกคนและก็ปา pot ให้ดีขึ้นนะนี่คือที่ผมต้องปรับแก้ส่วนแท็บ W แท็บแต่ก่อนผมหล่นมากผมไม่รู้ hit range ด้วยซ้ำโอเค เดี๋ยวผมจะลองมาปรับแก้ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมในคลิปสรุปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ